สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน มาพ้อกันอีกแล้วตามเคย อยู่ในดงในป่าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากทั้งพี่ทั้งน้อง ที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศในประเทศเด้อจ้า ยังรักและคิดถึงเด้อ ถ้ารบกวนบ่ได้ยินก็ขออภัยเด้อ เมื่อกี้นี่ก็รถแล่นผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่ในถนน มื้อนี้ก็มาทำอันนั้นรั้วให้ลุงเพิ่น บ่อนที่เคยมาทำงานนำเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องจ้า เพิ่นเฮ็ดสวนทุเรียนใหม่ ทำรั้ว หลายคนทำช่วยกัน สี่คน นี่ ปักหลัก มื้อนี้ปักหลัก มื้ออื่นจะได้มาวางลวด มื้อนี้ปักหลักก่อน มัน 8 ไร่ รวมหมด 8 ไร่ เดี๋ยวหันมาดูด้านหลัง ด้านข้างหน้า เป็นด้านหลังทางพ่อสุขเพิ่นกำลังเอาแมคโครตอกเสาลงอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ แต่เสียงดังจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อ ไปเดินไปเบิ่งพ่อสุขเพิ่นกำลังตอกเข็มอยู่ทางหลังพุ้น ตอกเสาปูนพี่น้องเอ้ย เลิกแล้ว ยังอีกหน่อยหนึ่งเพิ่นก็เลิกแล้ว มื้ออื่นมาซ้ำเอา มันยังบ่แล้วข้างนี่เนาะ มันสี่ด้าน บ่แม่นมันหน่อย ตั้ง 8 ไร่พุ้นนะ สี่ด้าน แล้วด้านหนทางสองหนทาง ข้างไฟแดง แล้วก็ด้านหลังต้นยาง ยังทางข้างนี่มานี่ มื้ออื่นอาจจะเสร็จปักหลัก แล้วก็แล่นสายลวดต่อยาวเลย อาชีพของแม่ตูนก็ไปซี้แหละเนาะพี่น้อง ทำงานทำการก็ทำไปเรื่อยๆ ไปซี้แหละ วันนี้เฮาอาชีพคนทำงาน คันบ่หาเฮาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ยังรักและคิดถึงทุกคนเด้อ ทุกท่านที่เคารพ ขนาดเฮาทำงานงอกๆ ไปสิยังมีคนพูด เอ้ย จังซั่นจังซี่พี่น้อง ทั้งๆ เฮาทำงานค่าแรงเฮาแท้ๆ นะ ยังพูดนั่นพูดนี่ เขาบ่ฮู้จักเฮาเป็นคนแบบใด บางคนว่าให้แม่ตูน โอ้ย ปากหวานก้นเปรี้ยว โอ้ย มาลองดมแล้วบ่ดาก จั่งฮู้จักว่าก้นเปรี้ยวปากหวาน ลองมาสัมผัสตัวจริงเบิ่งแหน่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่ตูนก็บ่อยากเว้าหลายดอก ได้ยินผ่านหูนิดๆ ก็เลยว่า อันนั้น อยากเว้ามันเกินขอบเขตหั้นนะ เพิ่นฮู้จักเฮาแท้บ่ว่าเฮาดีหรือเฮาชั่วนะ คนที่ว่าดีๆ เนี่ยฮู้จักแล้วบ่เนื้อในของคนนะ แม่ตูนอยากเว้านะ เบื่อ คันเว้ามาแล้วเบื่อ เห็นแม่ตูนบ่อยากเว้านี่ เพราะว่าหยังบ่อยากพูด พูดไปก็แค่นั้นแหละ คนเฮามันต้องสัมผัส เห็นตัวจริงๆ แล้วจะฮู้จักว่าไผดีไผชั่ว
ติดศอกอ่ะ ไอ้ตัวตอกไม่เปียก็ฝั่งนี้ปักเสร็จนะ
พรุ่งนี้เสร็จ เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็เสร็จ
พรุ่งนี้ปักเสร็จ พรุ่งนี้เสร็จแล้วก็
เออ แล้วก็ค่อยขึงไป บัดนี้มันไม่ยากหรอก ขึงนะ ค่อยไปเรื่อยๆ มันก็นั่นดอก ขอแต่ปักหลักนี่มันช้า ต้องปักหลัก
ใช่
เออ